ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกา นายมนชัยวิวัฒนาถ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วย นายนฤภพ ลิ้มประพันธ์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานเปิดการแสดงแสงสีเสียงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ชื่อชุด สมรภูมิรบที่ปากพิง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ วัดปากพิงตะวันตก ตำบลงิ้วงาม อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ได้รับเกียรติจากนายธีรวัฒน์เกียรติดำรงกุล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก เขตอำเภอเมืองพิษณุโลก และหัวหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ร่วมเปิดการแสดง เมื่อเวลา เก้านาฬิกา วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สวนสาธารณะเกาะลอย ศรีราชา ตำบลศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เทศบาลเมืองศรีราชา จัดพิธีเบิกเนตร และพิธีเปิดศาลเทพเจ้าหวังต้าเซียน ภายในบริเวณสวนสาธารณะเกาะลอยศรีราชา เพื่อเป็นสิริมงคล ต้อนรับปีมังกรทอง โดยนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธี นายฉัตรชัย ทิมกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองศรีราชา หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และประชาชนชาวศรีราชาเข้าร่วมพิธี วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา พลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรี ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้การต้อนรับ ดอกเตอร์พีรวัฒน์และ ดอกเตอร์ทัชวินสุรเสษฐ์ กตตรกทม ประธานกตตรบกนหนึ่ง ประธานสภาเขตพระนคร ที่มากราบสวัสดีปีใหม่ และแสดงความยินดี เนื่องในโอกาสที่ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ด้วยบรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเอง ณ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกา ท่านพลตำรวจโทจิรสันต์แก้วแสงเอก ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พร้อมด้วยท่านพันตำรวจเอกสนองแสงมณี ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม พันตำรวจโทเอกพลพุทธิกุล รองผู้กำกับปราบปราม และเจ้าหน้าที่ตำรวจสนชนะสงคราม ให้เกียรติเข้าอวยพรเนื่องในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แด่ดร.นฤมลสุรเศรษฐ์ประธานกรรมการ แอล เอส Jewelry Group โดยมีดร.พีรวัฒน์และดร.ทัชวินสุรเศรษฐ์ กตตรกทม ประธานกตตรบกนหนึ่ง ประธานกตตรสนชนะสงคราม ประธานสภาเขตพระนคร ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง ณ ห้างเพชรหลีเสงบางลำพู
สนับสนุนโดยหากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก